โรงเรียนวัดหัวกรูด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวกรูด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 บริหารงานโดยนายสุทัศน์ ทิพย์กัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวกรูด มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 20 คนประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน พี่เลี้ยงนักเรียนพิการเรียนรวม 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนวัดหัวกรูด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 32 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 81 คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 30 คน รวมนักเรียนทุกระดับชั้นจำนวน 143 คน โรงเรียนวัดหัวกรูดมีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในด้านการบริหารมีการจัดประชุมครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบชัดเจน มีการวางแผนโครงการมอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี 2567 มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน ห้องเรียนห้องปฏิบัติการทุกห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณบริบทโรงเรียนอาคารเรียนปลอดภัย มีการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้าปลอดภัย มีการจัดห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้ห้องธุรการ มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ระบบน้ำประปาที่เหมาะสม และมีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุดห้องปฏิบัติการต่างๆ ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์เรียบร้อย มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอนอย่างน้อย 1 สาระการเรียนรู้หลักต่อครู 1 คน มีการจัดทำตารางสอน ตารางจัดกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้เป็นปัจจุบัน และครูผู้สอนประจำชั้นจัดทำตารางเวรทำความสะอาดประจำวัน ในด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีการแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความสะอาดด้านร่างกาย เล็บ ผม มีความพร้อมด้านการเรียน ตารางเรียน และมีอุปกรณ์การเรียนพร้อมเหมาะสม ด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนและหนังสือเรียน โรงเรียนวัดหัวกรูดมีการจัดซื้อจัดจ้างในการจัดซื้อหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนเป็นไปตามระเบียบพัสดุ มีอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนครบ โต๊ะเก้าอี้ โต๊ะครูพร้อมใช้ มีอุปกรณ์เครื่องแบบถุงเท้ารองเท้าเหมาะสม อีกทั้งโรงเรียนวัดหัวกรูดมีการจัดห้องเรียนสำหรับห้องเรียนสื่อเทคโนโลยีต่างๆ มุมความรู้ต่างๆ และมุมหนังสือที่มีความหลากหลาย แนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดหัวกรูดได้มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการวางแผนและดำเนินงาน มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้านการอ่าน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยี โรงเรียนวัดหัวกรูดได้นำสื่อ DLTV มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในบางรายวิชา เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาดนตรี วิชานาฏศิลป์ และวิชาศิลปะค่ะ แบบการดำเนินการสู่ความสำเร็จของสถานศึกษาในปีที่ผ่านมา โรงเรียนวัดหัวกรูดดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดให้มีการติว O-NET NT RT ส่งเสริมทักษะทางวิชาการโดยการเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมของโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวกรูดดูแลด้านอาหารกลางวันและอาหารเสริมของนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดหัวกรูดดูแลใส่ใจความปลอดภัยของนักเรียน อาคารสถานที่ โดยมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัย และส่งเสริมในเรื่องความปลอดภัยอยู่อย่างสม่ำเสมอ